สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำรีวิวเยลลี่ทุกอย่างใน7 part 2คือถ้าใครจำไม่ได้หรือใครจำได้เนี่ยก็สามารถไปย้อนดูคลิปได้นะคะ ก็คือเราทำ part 1ไว้เป็นแบบว่ารีวิว วันนี้เราจะมาแยกว่าเยลลี่อันไหนที่เด็กจิ๋วชอบแล้วก็ไม่ชอบ แต่ก็คืออันนี้เขาเรียกว่าอะไรเป็น taste ส่วนตัวนะคะ บางสิ่งที่แบบว่าเด็กจิ๋วชอบคนอื่นอาจจะไม่ชอบก็ได้หรือบางสิ่งที่หนูชอบคนอื่นอาจจะชอบหรือไม่ชอบก็ได้ ก็เรามาดูกันนะคะ มาอย่างแรกนี่ อันเนี้ยเราเคยกินหลายรอบแล้วใช่ไหมคะ
ที่ญี่ปุ่นนะฮะ
ใช่ที่ญี่ปุ่นมันจะเป็นเหมือนแบบรสแบบผลไม้ต่างๆ แต่เหมือนอันนี้เขาผลิตในไทยนะคะ มีสีเอ้ยมีภาษาไทยด้วย มา มันเป็นเยลลี่หนึบๆรสแบบผลไม้
มาให้ฟังชิมด้วย
อ่ะให้รสส้ม
จิ๋วเป็นคนที่ไม่ชอบกินเยลลี่รสส้ม
ใช่
ชอบใช่ไหม
อร่อย อันนี้ชอบอันนี้ไม่ชอบแล้วกันนะคะชอบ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 
พาน อร่อยเลย
มันจะมีรสส้มองุ่นม่วงองุ่นเขียวแล้วก็แอปเปิล
ไม่ได้เหมือนเยลลี่ที่ไปกินตามต่างประเทศเนาะมันจะมีแบบ
ที่ญี่ปุ่นมันจะหนึบๆแล้วอร่อยพอดีโอเคอันนี้ชอบ
เนื้อมันจะหนึบหนึบมาก
ต่อไปอันนี้ไหมคะ
รสชาติดี
แปลกดีอ่ะ มันคืออะไรก็ไม่รู้อยู่ในกล่องรูปซานตาคลอสเอ้ยไม่ใช่ แพะ
เฮ้ยซันตาคลอสมั้ง
แพะ
แกะวันนี้เรียกว่าแกะลูก
ดูดีๆ เออนั่นแหละ
ชีพอ่ะเออช่างเถอะ
เออเขาเล่นมุกไม่มีใครเข้าใจหรอกอุ้ยกล่องเขาน่ารักมาก มีที่คีบมาให้ด้วย ทาดา รูปอะไรไดโนเสาร์เหรอแค่นั้นอ่ะ
ส้มอีกแล้ว
หนึ่งสอง
แต่วันนี้ปลาได้กินแต่ส้มแน่
สาม
อืม
แข็งมาก
แม่ <laughs> อันนี้เลย
ได้ไม่ชอบเท่าไหร่นะคะทุกคนหู
ดวน
มันแข็งแบบ
กัดไม่เข้า
กัดไม่เข้าเลยจริงๆอ่ะตั้งแต่แถมถึงรสชาติมัน
เมื่อกี้หนูทำเจ็บหูป่ะนึกว่าหนูทำท่าเจ็บหูป้ากัดแล้วเจ็บหูเลยอ่ะมันแข็งอ่ะ
หู
ไม่ชอบไม่ชอบ
ไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบ
บางคนกินอาจจะอร่อยนะเหมือน
เหมือนไม่ใช่เยลลี่แล้วอ่ะ
ยางอ่ะเหมือนยาง
เหมือนยางเหมือนยางมาต่อไปอันนี้นะคะทุกคน กล่องมันเหมือนกล่องอะไรอุ้ยมันน่าจะเปรี้ยวนะอย่างเงี้ย ไม่รู้แล้วเราใช้ที่คีบของอันนี้ดีกว่า นี่เป็นลูกๆนะคะโอ้ยขอโทษค่ะ
เปรี้ยว อืม
อร่อย
พอเปรี้ยวแล้วอร่อยมาก
ชอบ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 เปรี้ยวแต่อร่อยนะกลิ่นองุ่นหอมมากเลยอ่ะ
รสจัด มันไอ้ผงที่มันเคลือบนี่มันเป็นผงเปรี้ยวหรือหวานกันแน่งง
หวานแล้วข้างในเปรี้ยว
เอาเหรอปานึกว่า <laughs> ปานึกว่าเปรี้ยวแล้วจะเจอหวานปรากฏว่ามันหวานสลับเปรี้ยวอ่ะ
ไม่ผงหวานแล้วข้างในเปรี้ยว
อืม
มันแปลกๆแต่หนูว่าอร่อยดีนะกินแก้ง่วง
อร่อยแต่ว่า สู้นั้นไม่ได้นะ
เอ้ยแต่หนูว่าสู้ได้นะหนูชอบนี้มากกว่า
ให้ร้านนำหนึ่งอ่ะ
อันนี้นำหนึ่งเนี่ยมา
เอาเลยเลย
อันไหนที่เราเคยกินแล้วกินซ้ำไหมคะเพราะมันเยอะมาก
ได้เอาไว้ทีหลังก็ได้
เอาที่หลังแล้วกัน งั้นกินอันไหนก่อนดีคะอันนี้แล้วกันนี่เยลลี่แตงโมโยโย่ อ๋อกลิ่นเปิดมาแล้วกลิ่นแตงโมคือชัดมาก นี่นะคะให้คนดูกัน
โยโย่
ว่ากลิ่นแตงโมชัดมากเหมือนไอติมแตงโมค่ะนะ อร่อยนะ
อืม อร่อยแต่แปลกเพราะว่ามันเป็นเยลลี่รสแตงโมไม่เคยกินมาก่อนเนาะ
แปลกส่วนใหญ่แบบเป็นเยลลี่ที่เขาทำผลไม้ไม่ค่อยมีรสแตงโมเนาะ
อืมแต่พาเนื้อดี
ไม่ผ่านนะเนื้อดีเนื้อดีเนื้อหนึบ
เนื้อไม่ได้แข็งเนื้อหนึบแต่หนึบสู้อันนี้ไม่ได้ใช่ไหม
เฮ้ย อันแรกไม่ได้เลย
อืมหนึบสู้อันแรกไม่ได้
ใช่ ก็ต่อไป
ตรงอันดับได้ไหม
อันนี้หนึ่งสองสามค่ะ
อืม
ต่อไปอันนี้ ไข่ดาวยักษ์จำได้ว่าไม่ผ่านเลย
เคยกินไหมอ่ะ เคยกินแล้วเหรอ
รสชาติแย่มาก
อืม
เอาให้ตรงนี้แล้วกันนะคะ
บรรยายเป็นไงมันแข็งใช่ไหมป้าจำได้จืดจืด
มันแข็งๆแล้วแบบรสชาติเหมือนแบบสารเคมีผสมยางๆอะค่ะ
เหรอ
มาเรามากินอันนี้กันดีกว่านี่อยากกินมากเลยอะมันคือโยเกิร์ตเจลลี่
คือ
เป็นเหมือนขวดยา
อ้าวแล้วเป็นเยลลี่เหรอ
น่าจะเป็นคล้ายๆแบบซันสุหรือเปล่าคะที่เรากินกัน
อ๋อ ไม่ใช่ซันซูเหรอ ซันสุซันซู
นี่มีรสสตรอเบอรี่กับรสลิ้นจี่ป้าเอารสอะไรคะหนูว่าเราทั้งสองคนเอาลิ้นจี่ทั้งคู่ ค่ะ
อ๋อมันเป็นแบบเนื้อเหลวๆอ่ะ
เหมือนซันสุ
เหรอ
ใช่หรือเปล่าคะมาแกะเลยนะคะ
อ๋อเป็นรสโยเกิร์ตด้วยมั้ง
อุ้ย อร่อย ลองชิมดูมัน texture มันอุ้ยมันเหลวๆไม่หนึบเหมือนแบบเหมือนของซันสุไงค่ะขอให้ช่วยหน่อยค่ะแล้วรสชาติมันสารเคมีอ่ะ
อืมมันเกือบอร่อยแล้วนะแต่ว่ามันมีใช่มันมีกลิ่นสารเคมีอะไรบางอย่าง
เออมันเหมือนจะอร่อยแต่มันก็
มันเกือบเกือบอร่อยใช่
มันเกือบอร่อย
สำหรับปลาไม่ผ่าน
ถือว่าไม่ผ่าน
อืม
ต่อไปเราจะมากินนี่เป็นบัมบับบับ gummy fish
เคยกินไหม
ไม่เคยกินค่ะเนี่ยน่ารักมากเลยอ่ะเขาเป็นรูปแบบตักอันนี้ด้วยอ่ะ ทาอ๋อเขามีหลักสองสี อุ้ยรูปปลา
เราจะใช้ที่คีบเพื่อ
รูปปลา
อืมเนื้อแปลกมาก
เฮ้ย ก็เขาไม่มีความหนึบเลยอ่ะแต่เป็นเยลลี่นะแต่กัดแล้วมันแบบเนื้อขาดเลยอ่ะ
อืม อืมเป็นเยลลี่ที่เนื้อแปลกมากบรรยายทีสิมันไม่หนึบกัดและขาดเลยเหมือนกับอะไร
กัดแล้วขาดเลยแบบแต่มีความฝืดๆนิดนึงอ่ะ
อ่ะผ่านไหมก้ำกึ่งนะ
ให้ผ่านแล้วกันให้ผ่านแต่ว่าไม่ชอบไม่ชอบ
พอได้พอได้คือรสชาติพอได้แต่ว่ามันไม่หนึบเลยไงเนาะ
รส texture แปลกมากอ่ะ
อืม
มาต่อไปนะคะเรามากินยูปี้โค้กยักษ์นี่เราต้องตัดแบ่ง
น่าจะอร่อยเนี่ยอร่อยแน่นอนไอ้สีไข่กับสี
ให้ฝา
น้ำตาลมันจะเหมือนกันไหมอะ
โอ้ยมันมีสองอันนี่ไงเราก็ชิมแค่นี้สิ
อร่อยมาก
อร่อย
เนื้อหนึบรสโค้กอร่อยอันดับเท่าไหร่
อันดับ3ค่ะชนะอันนี้ ต่อไปนี่ปีโป้กัมมี่ที่เราแบบเวลาดูซีรีส์แล้วชอบขึ้นโฆษณาปีโป้กัมมี่อ่ะป้าไม่น่าดูเพราะป้าไม่ดูซีรีส์
ป้าไม่เคยดู
<laughs> ปีโป้กัมมี่
คือปีโป้เยลลี่ปีโป้อร่อยอยู่แล้วแต่ปีโป้กัมมี่ไม่เคยกิน
แต่ว่าปีโป้กัมมี่อ่ะไม่รู้อร่อยไหม อ่ะรสส้ม
อ๋อเขาพยายามทำเป็นรูปถ้วยปีโป้ป่ะ
มันก็คือกลิ่นเหมือนปีโป้เลยนะ อร่อยนะ
ไม่หนึบมาก
ไม่หนึบมากแต่ว่า
รสชาติดี
อร่อยอร่อยอร่อยรสชาติดี
ผ่านแน่นอน
ทาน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  เฮ้ยอันนี้น่าสนใจมากจริงๆนี่ก็แบบเพลมอปกติแล้วอ่ะเป็นคนที่ชอบกินเป็นเพลมอมาก
มันเป็นฟ้าเห็นนี้นึกถึงครับเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะหนูก็ชอบกินอันที่มันเป็นเอเลี่ยนของเพลมอเหมือนกัน
ก็มันเยลลี่ มันบ้าๆบอๆแบบเนี้ย
ว้าวอะไรอ่ะ <coughs> อุ้ยโอ้มันเหนียวมากอันเนี้ยน่าจะหนึบน่าดู นี่นะคะ
เยลลี่แบบหนึบมาก
อันนี้แบบ super super หนึบอ่ะ
แต่รสชาติปลาไม่ชอบนะหนูชอบมั้ย รสมันแป้งๆไงไม่รู้อ่ะ
มันแป้งๆเนาะ
อืม
texture ของสีขาวก็แป้งๆถือว่าอันนี้ไม่ผ่านอะไรกันเนาะ
ใช่ มันไม่รสผลไม้ไง
มันแปลกๆอ่ะ
เก็บไว้ครับเป็นไง
ฮะ
คิดถึงครับไงไม่รู้
<laughs> มาต่อไปอันนี้นี่อันนี้ไม่เคยกินเลยอ่ะมันเป็นอะไรอ่ะไฮไทย
ไหนมาดูสิ
อันนี้เป็นรสสตรอเบอรี่เป็นแท่งๆยาวๆเรามาลองแกะกันดูนะคะ อ๋อเป็นอย่างนี้เลยป้า ทำไมหน้าตามันคุ้นๆอ่ะเหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อน
อร่อย เปรี้ยวหวานกำลังดี
ไม่ชอบอ่ะ
แต่มันมีกลิ่นสารเคมีบางอย่างอยู่
มันหายเคมีอ่ะ
ในขออีกหน่อยสิคือมันเกือบดีแล้วแต่มันมีสารเคมีอะไรบางอย่างอยู่ตรงนั้นเองแต่หนูรู้ใช่ไหมว่ากลิ่นพวกผลไม้พวกนี้มันเป็นกลิ่นแต่งสังเคราะห์หมดเลยอะมันเกิดจากสารเคมีหมดเลย
อ้าว จริงเหรอคะ
จริงอืม
เฮ้ยแต่ก็โอเคนะผงอะมันเปรี้ยวๆแล้วข้างในมันหวานๆแล้วก็มีไส้อีกทีนึง
ปาว่าโอเค
ก็โอเคก็โอเคแต่อาจจะเป็นโอเคแบบอันดับท้ายๆนะต่อไปโอ้ยกินเยอะเริ่มอันนี้แล้วอะเลี่ยนแล้วอะ
อืม เอาให้หมดนะจิ๋วเอาให้หมดนะวันเนี้ย
ทาดา อันนี้เป็นอายาไดโนกัมมี่
นี่เราซื้อมาเป็นพันเลยนะ
มีรสสตรอเบอรี่แอปเปิลเลมอน grape ให้ทุกคนดูก่อนเป็นรูปแบบ
ไดโน
ตัวอะไรอะอ๋อ
ไดโนเสาร์อะ
ไดโนเสาร์
อืม
โอ้ยแข็งเลย
เนื้อแข็งเหมือนนี่เลยเหมือนไอ้แกะนี่เลยอะใช่ไหม
เหมือนแรกเลยอะ โอ้ my god
อืมโรงงานเดียวกันมาก
ไม่รู้อ่ะโอ้ my god แข็งมาก
แต่อาจจะมีคนที่ชอบแบบนี้ไง
แต่รสชาติดีนะ
รสชาติดีกว่าอันนู้นอืม
แต่ว่าฟันเรามันกัดไม่ออกอะ
ไม่ผ่าน
ไปไม่ผ่านเอ้ยแต่ว่ากินมันมามันก็เพลินดีนะหนูว่าผ่านหนูให้ผ่าน
รสชาติดี
แต่ texture มันแค่แบบแปลกๆแต่รสชาติกลิ่นมันไม่สารเคมีนะอันเนี้ย
ได้ อืม
มาต่อไปนะคะ นี่โชลี่น่าจะอร่อยเป็น red fruit mini wing หนึบอร่อยมันหนึบพอดีผ่าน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 
อืม คือยี่ห้อเขาการันตีอร่อยนะ
หอมแบบหอมผลไม้มากอ่ะ
อันดับต้นๆเลยไหม
หนูให้แบบ3มาไปอันนี้ sugar free gummy น่าจะไม่อร่อยหรือเปล่าอ่ะ อ๋อมันหน้าตาเป็นอย่างเงี้ยเลยอ่ะป๊าให้คนดูก่อนว่ามันหน้าตาเป็นยังไงอุ้ยแต่มันเหมือนเป็นแบบเหมือนของคนรักสุขภาพ
จึงเป็นรูปอะไรรู้ไหมเนี่ย
อุ้งเท้าหมา
ใช่
ไม่หนึบอีกแล้วอ่ะ
มันเป็นแบบเนื้อไม่หนึบอีกแล้ว
เหมือนขี้ผึ้งอ่ะ
อุจจาระผึ้ง
ใช่
ก้ำกึ่งมากอะ
น่าอร่อยไม่ผ่าน ถือว่าเราไม่ชอบแล้วกัน
นะไม่ชอบไม่ชอบเพราะมันไม่มีความเป็นหนึบหนึบมันเป็นแบบเนื้อที่กัดแล้วก็ขาดไปเลยอย่างที่หนูบอกอ่ะอืม
มาเรามาลองอันนี้กัน อันนี้มันมีแค่อันเดียวเราต้องแบ่งกัน เพลย์มออีกแล้ว <coughs> โอ้โหมันหนึบมากอะล้างมือแล้วนะคะไม่ต้องห่วง มันหนึบมากอะทุกคน
หนึบมาก
มันไม่หนึบมันเหนียว
เออเดี๋ยวนะ
แต่มันแปลกๆมันเหมือนสารเคมีแล้วอะ
มันไม่หนึบแบบเยลลี่แบบไอตัวแบบพวกเนี้ยของฝรั่งอ่ะ
มันเหนียว
มันเหนียวใช่มันเหนียวติดฟัน
แต่มันเนื้อนิ่มๆนะถือว่าเราไม่ชอบแล้วกันนะ
ไม่ชอบ
ต่อไปนะคะ เจเล่
เจเล่ซื้อมาใหม่ก็เคยกินบ่อยๆแล้วมั้ง
มันเป็นเจเล่แบบบีบๆอะคล้ายๆซันสูอะค่ะ
อืม อ๋อใช่เราเคยกินแต่เจเล่ไอ
เราเคยกินอยู่แต่ได้ขวดๆเนาะไม่เคยกินอันนี้มา
อืม อ๋อเหมือนซันโซ
ปกติกินแต่ของซันสูไง <laughs> ไม่ได้กินยี่ห้ออื่นเลย
ถือให้ปลาด้วย
นี่โอ้โอ้น้ำไหล
อืม แย่แล้ว
มันไม่ใช่รสองุ่นดิ
เชอรี่ป่าวอ่ะ
มันคือบลูเบอร์รี่ปะ
แต่มันมีกลิ่นที่ปลาไม่ชอบอ่ะไม่กลิ่นแฝงบางอย่างอ่ะแปลกๆไม่ชอบไม่ชอบ
ไม่ผ่านเนาะ ถือว่าเราไม่ชอบแล้วกันนะคะ ต่อไปอันนี้เป็นยูปี้อีกแล้วเป็นผลไม้รวมนะคะ เป็นถาดอย่างนี้นี่อันนี้จำได้ว่าเพื่อนชอบซื้อมากินกันแล้วเราก็จะแยกอันที่มันไม่ใช่สีส้มกันเพราะว่าเด็กไม่มีใครชอบสีส้มเลย
อ๋อจริงเหรอ
จริงๆนะเพื่อนหนูอะแต่ไม่รู้ว่าเด็กทุกคนไหม
เออหนูก็เช็ดมือก่อนสิคะจะได้แกะได้
มันจะมือมันจะติดทิชชู่ไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> เป็นเพราะเยลลี่ตัวไหน
อันที่หนูบีบเมื่อกี้อันสมองอะเพลย์มอร์อะ
อ๋อ
นี่ป้าเอารสอะไรดีคะ
ส้มอ่ะไม่หนูกินเยลลี่เด็กอะโตกันแล้วไม่เหรอ
เอ้า
อ๋อแต่ละอันก็เป็นรูปผลไม้อันนั้น
ใช่ใช่ อร่อยอร่อย
รสชาติดีไม่หนึบมากหนึบกลางพอดีนะครับว่า
อยู่กันยังพอดีแล้วก็ไม่หวานไม่เปรี้ยวมาก
อืมกลมกล่อมรสกลมกล่อมอร่อยเลย
กลางๆอร่อยอร่อย ต่อไป นี่อันนี้ดีกว่าอันนี้20 บาทเองอะแต่มันอลังการมากอันนี้ถูกใจสุดๆเราจะมาชิมรสชาตินะคะของ Playmore อีกแล้วว่า Playmore ทำเยลลี่เยอะเหมือนกันเนาะแบบหลากหลายแบบแบบ อ๋อมันเป็นแบบนี
หลอกเด็ก
้
เดี๋ยว
มีช้อนมาให้ด้วย มันยังมีพลาสติกอยู่เลยอะ
น่าจะเป็นถ้วยคว่ำออกมาแล้วค่อยตักนะใช่ไหม
อ้าวเหรอ อันนี้น่าจะเป็นรสที่ไม่ชอบเอาสีขาวแล้วกันนะ อ๋อมันเป็นเหมือนไม่ใช่เยลลี่อย่างนั้นนี่เป็นเหมือนวุ้นอะ ลองกินดู
อ๋อ ใช่ใช่เป็นเหมือนเออเนื้อวุ้นใช่ไหม
เนื้อวุ้นอะเหมือนในถ้วยวุ้นอะที่เราชอบกินกันอะที่เป็นอะไรเล็กๆรสผลไม้อะ
อืม
มา
อืมรสก็กลาง
อุ๊ยอร่อยนะอันนี้เหมือนแบบอุ้ยแต่มันหนูว่าพลาสติกมันเลอะอะกินอย่างนี้ดีกว่า
ๆเป็นเส้นปากเลยนะ ไม่เป็นเยลลี่เนื้อนิ่มๆคล้ายๆปีโป้อะแต่ว่าไม่นิ่มเละเท่าปีโป้นะ
ไม่เละเท่าปีโป้อุ้ยหนูว่าโอเคนะอันเนี้ยผ่าน
อืมรสชาติก็โอเคแต่รสชาติก็กลางๆอะไม่ได้แบบอร่อยมาก ให้ซื้อซ้ำเอาไหมล่ะ
เอานะ
เหรองั้นก็ผ่าน
มาต่อไปโอ้มันเยอะมากมันงงไปหมดแล้วนะคะทุกคน
เฮ้ยมาได้ครึ่งทางแล้วจิ๋วสู้
เหนื่อยอันนี้เคยกินแล้วไม่ต้องกินอีกได้ไหมอ่ะอันนี้เคยกินแล้วอ่ะอันนี้มันจะเป็นเส้นๆนะมันเหมือนที่มันเป็นท่อนเล็กๆนี่ถุงอะค่ะจุ๊บจุ๊บอะที่มันเป็นท่อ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 นเยลลี่อ่ะก็คือมันจะผงเปรี้ยวๆแล้วข้างในหวานๆเป็นเยลลี่หนึบๆอันนี้อร่อยมาก
ๆมันเป็นไงอ่ะ อ่าผ่านนะ
นี่ให้อันดับ2เลยอ่ะ
อันนี้เด็กจิ๋วซื้อมากินบ่อย
ใช่ชอบซื้อมากินกับเพื่อนแบบในหนูซื้อที่มันเหมือนยาวกว่านี้อะป๊า มีไหมไม่น่ามีจำไม่ได้อ๋อแล้วก็อันนี้จะพูดจะเหมือนกันอร่อยมากมันจะเป็นเหมือนแบบโรลอย่างเงี้ยแล้วข้างในมีไส้หวานๆข้างนอกเป็นเยลลี่เคลือบผงเปรี้ยวๆอันนี้ก็อร่อยเหมือนกันป้าเคยกินไหม
ๆนี่ก็ยาวแล้วนะ ไม่เคยแกะสิแกะลองดู
ที่เขาจ้างเรารีวิวไง
ฮะอ๋อ
จำได้หรือยังคะ
จำได้จำได้อร่อยอร่อย
<laughs> อร่อยอร่อย
ตอนนั้นที่เกณฑ์พวกเพื่อนๆหนูมาแข่งกีฬาสีฟ้าจำได้แล้ว
ใช่ <coughs> Oh my god sorry อันนี้เอารสส้มไป
กีฬาสีเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่อ่า
นี่อันนี้อร่อยมากอุ้ย อันนี้อร่อยมากอยู่แล้วกินบ่อยๆ
อืม อร่อยมากรสชาติดี
ไม่ใช่เลยมันแบบหนูชอบแบบอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันมีความสนุกในการกินอะแบบอมไปก่อนให้มันหมดรสอันนี้แล้วก็ค่อยแทะเยลลี่แล้วค่อยกินไส้
มัน อืม มันเปรี้ยวด้วยหวานด้วยอย่ารีบบางตัวมันหวานอย่างเดียวไง
อร่อยมากอันดับ2ไปเลยค่ะ
โอ้เหรอ
ต่อไป อันนี้ละกันเนี่ยชอบกินอะไรที่มันหน้าตาอย่างเงี้ยคนพบครั้งแรกคือที่ร้านชานมไข่มุกอะ Mr. Shake ปะที่มันมีอันเนี้ยใส่ถ้วยอะแล้วหนูก็เลยค้นพบว่าหนูชอบกินอันเนี้ยหลังจากนั้นใน
คือ
7-Eleven ก็เลยชอบซื้อบ่อยๆใช่ค่ะ
เหรอ แต่ป้านึกไม่ออกนะใส่ถ้วยคืออะไรแล้วทำไมไปอยู่ในร้านชานมไข่มุกอ่ะ
มันเป็นลูกๆเคลือบๆมันเป็นเหมือนท็อปปิ้งให้ใคร
อ๋อนึกออกแล้วหนูเคยกินตอนเด็กๆเล็กมากนะ
หนูจำได้ว่าหนูชอบ
อืมอร่อย
อร่อยอร่อยผ่าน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 
แต่หวานยังไม่มีเปรี้ยวนะเนื้อไม่ได้หนึบมากก็เป็นเยลลี่เคลือบน้ำตาลอ่ะอืม
เนาะ สบายมาก
ใช่แต่กินไปหวานมากเจ๋ว
โอ้โห ยูปี้อีกแล้วน่าจะอร่อยอ่ะเป็นรสเป็นโอ้ยเป็นอะไรคะเนี่ยใครก็ได้ใครดูออกช่วยบอกทีอ๋อ
ฮาโลวีน
Fangs Burger ก็คือเป็นเหมือนแฮมเบอร์เกอร์แล้วเป็นเขี้ยวอยู่ข้างในอะค่ะ
อืมเป็น special edition
เนี่ย ฮาโลวีนแต่เลยมาแล้วนี่ไงคะมันจะเป็นเหมือนแบบอ๋อนี่ไงแป้งสีฟ้าเป็นรูปทองกับแป้งสีม่วงเป็นรูปฟักทองแล้วข้างในอ่ะเป็นเขี้ยวเป็นฟันอ่ะอยากกินส่วนไหนคะ
อืม งั้นหนูเลือกก่อน
หนูเอาฟันฟ้าอันนี้แล้วกัน อร่อยนะ
เนื้อหนึบดีแต่ปลาไม่ชอบรสของปลามันไม่รู้ของหนูเหมือนกันป่ะแต่ของปลามันกลิ่นแป้งๆอ่ะ
เออหนูว่ายี่ห้อนี้มันจะแป้งๆแต่หนูว่าโอเคนะหนูชอบ
อืม อืม
ให้
อ้าวชอบแล้วให้ไหมอ่ะ
หนูชอบกินแต่ข้างในอ่ะ
อืม
มา กลับไปนะคะ ยูปี้อีกแล้ว sour บนอะไรไม่รู้ อันนี้เป็นเหมือนแตงโมนะคะ
เปรี้ยว
มันไม่ได้กลิ่นความแตงโมเลยอ่ะเหมือนสารเคมีแล้วก็เปรี้ยวๆอ่ะ
เปลือกแตงโมอะ <laughs> แตงโมตรงไหนอะ
นี่กลิ่นแตงโมแล้วก็อมไว้ก่อนอมไว้ก่อนให้ผงเปรี้ยวมันหายอ่ะ
ทำไม่ไหวมันเปรี้ยวจริงๆเปรี้ยวเกิน
หรือว่าไม่ค่อยชอบแล้วกัน
อืม
แต่เหมือนตอนนี้เราจะให้คะแนนไม่เท่าเทียมแล้วนะมันเริ่มไม่ไหวแล้วอ่ะ
ยังได้อยู่ลุยอืม
มา ไป อันนี้ Fizzy Bites Rainbow ถ้ากินแล้วลิ้นจะเป็นสีรุ้งเหรอคะ เอาคนละครึ่งพอมันไม่ไหวแล้วอ่ะ
อืมมันแปลกๆอ่ะ
เหมือนกินสลามอ่ะ
ไม่ผ่านไม่กินสารเคมีอ่ะ
ไม่ผ่าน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  ก็มันจะบอกว่าคล้ายๆอันเนี้ยของจุ๊บว่าจุ๊บอะแต่ว่าไม่เหมือนเลย มาต่อไปอันนี้เคยเหมือนเคยกินให้ดูแล้วไม่ใช่เหรอคะ
อ๋อนี่หนูซื้อมากินเองอร่อยไหมล่ะ
อ๋ออร่อยมากมันจะมีไม้มาให้จิ้ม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 ด้วยมันจะไม่ได้หนึบมากแบบกัดขาดแต่ว่ายังมีความเป็นเนื้อเยลลี่อยู่นะคะหนึบนิดเดียวแล้วก็อร่อยมากเป็นรสผลไม้แต่ว่าหนูไม่ได้กินรสส้ม
อ่ะบรรยายก็ได้ หวานหวาน
ใช่เอาไปกินในห้องกับเพื่อนอันนี้อร่อยมาก
อืมอันดับต้นๆเลยเหรอ
อันดับต้นๆเลยชอบชอบชอบมันกินสนุกอะแบบมันอันเล็กๆค่อยๆกินอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยทำไมมันเยอะขนาดนี้ต่อไปนะคะเอ๊ะทำไมมันคล้ายๆอันเมื่อกี้เลยอะอ๋ออันยี่ห้อจุ๊บจุ๊บลอรี่อ๋อเป็นรูปลูกอม
อืมจุ๊บจุ๊บ
เป็นรูปลูกอมแต่ว่าไม่แน่ใจว่านี่
คล้ายๆอันที่เปิดขวดเมื่อกี้เลยอ่ะ
<laughs> นี่เป็นเหมือนจุ๊บอ๋อเป็นเหมือนรสจุ๊บจุ๊บรูปจุ๊บจุ๊บเลยอะค่ะลูกอมอะใช่ไหม ของหนูรสเขาอร่อยอร่อย
อืมบ้ารสเหมือนเอ้ยไม่รสเชอร์รี่อืมไม่ชอบ
มันมีรสผลไม้กับรสโค้ก
อืม
หนูว่าอร่อยนะรสโค้กอร่อยอร่อย
ก็เนื้อไม่ได้หนึบมากนะ
เราชิมไหม
เนื้อไม่ได้หนึบมากนะอันนี้
เนื้อมันหนึบมากแต่ว่ามันก็หนึบอยู่อ่ะอ๋อต่อไปอันนี้ ไม่ใช่ที่เราหยิบนี่อันนี้เรากินบ่อยแล้วนี่ที่ญี่ปุ่นอ่ะใช่ไหมคะ
ใช่ยี่ห้อนี้ป่ะไม่รู้อะ
ใช่ยี่ห้อนี้แหละจำได้ซองมันเป็นอย่างนี้เลยแล้วซองเอียงๆอ่ะ
ที่เป็นองุ่นชายมัสคาดอะไรพวกนั้นเหรอ
ที่มันมีรสชาติหลายๆรสชาติเลยอ่ะเนี่ยใช่หน้าตาอย่างเงี้ยคือมันจะเหมือนเหี่ยวๆทุกคนแล้ว
อ๋อโอ้ไม่ได้กินนานแล้ว เมื่อก่อนไปญี่ปุ่นชอบกิน
ข้างนอกเป็นแบบเหมือนมีฟิล์มอะไรเคลือบอยู่แล้วมันเป็นเหี่ยวๆแล้วพอกัดเข้าไปข้างในเป็นน้ำอ่ะอร่อยอร่อยมาก
คือเยลลี่อันเนี้ยอร่อยมากแต่ว่ารสเนี้ยถือว่าไม่ค่อยอร่อยนะเมื่อสู้กับเคียวโฮใช่ไหม
แต่ก็ถือว่าอร่อยนะหนูให้ผ่าน
อืม
ต่อไปใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้วอันนี้คือเยลลี่องุ่นเข้าไปยี่ห้ออะไรเนี่ย 4D อะไรสักอย่าง
ยี่ห้อโคดี
ไม่รู้อ่ะ
อ๋อเป็นรูปองุ่นงี้
อ๋อ 4D องุ่นหรือเปล่าองุ่นแบบ 4D เพราะว่ามันเป็นรอบทางอ่ะ
อ๋อ เออใช่
<laughs>
กลางๆเนาะ
ให้ฝั่งนี้บ้างไหมอันนี้เยอะแล้วอ่ะ
ไม่ สงสารเขาอร่อยนะเขาเป็นกลางๆอ่ะไม่ได้โดดเด่นอะไรแต่ว่าอร่อยนะแล้วแต่หนู
หนูว่าผ่านหนูว่าผ่านแต่หนูไม่ให้ผ่านแล้วกันเพราะหน้าตามันไม่น่ารัก
เอ้าอ๋อ
ต่อไป Christmas Trolley เวอร์ชันคริสต์มาสอันนี้คือใกล้เทศกาลคริสต์มาสแล้วนะคะ
ไอ้เมื่อกี้อาจจะไม่ผ่านเพราะจิ๋วเริ่มอิ่มแล้วก็ได้นะ
<laughs>
ยี่ห้ออะไร
อันนี้ทำไมเป็นรูป gummy bear trolley
อ๋อโทลี่
ให้คะแนนยากอะ
ไม่รสมันจืดๆอ่ะรสมันไม่โดดอ่ะรสมัน
เรากินอันอื่นที่มันรสจัดกว่านี้มาแล้วหรือเปล่าคะมันเลยเหมือนแบบลิ้นมันเปลี่ยนไปแล้วอะ
เออเริ่มเบลอแล้วจิ๋วเอ้ยมันกลางๆนะธรรมดา
ถือว่าไม่ผ่านแล้วกัน
ธรรมดาไปไม่ผ่านนะปะ
คือขอโทษนะทุกคนตอนนี้เราเริ่มลิ้นเบลอแล้วมันสมองเบลอไปหมดแล้วอะค่ะถ้าเกิดใครชอบอันไหนแล้วแบบเราให้ไม่ผ่านก็ขอโทษด้วยนะคะต่อไป soft serve ice cream gummy อันนี้น่าสนใจซองน่ารักแต่มันเป็นยี่ห้อที่เราให้ไม่ผ่านนะ ซองแข็งมากไม่ผ่าน
เฮ้ย
เราเล่นโอ้หน้าตาน่ารัก
หน้าตามีผลต่อการซื้อกินไหมคะ
มีสิคะ
เหรอเป็นรูปอะไรอะ
มี ไอติมไงคะ soft serve ไอศครีม
อ๋อเป็นรูปไอติม เนื้อไม่หนึบเลย
ไม่อยู่เลย
เป็นเยลลี่แบบเนื้อกัดขาด
เหมือนแบบเวลาไปทำฟันแล้วเขาอมไว้อะ
เฮ้ยขนาดนั้นเหรอ
อันที่หนูไม่ชอบอะขอโทษนะคะ
อ่ะต่อไป
มา ต่อไป
หมียักษ์
จอร์ดี้แบร์หมียักษ์คุณเหมือนเราเคยกินแล้วนี่ใช่ไหมคะ
เราเคยรีวิวมั้งใช่ไหม
อย่าไปพูดนะไม่รู้ว่าใช่ยี่ห้อนี้หรือเปล่า
ใช
อ๋อใช่แหละใช่ใช่แต่เราเคยรีวิวโอ้กลิ่นแตงโมชัดมากเลยอะได้กลิ่นไหมถึงตรงนี้เลยอะ
่ ไม่เหมือนไอ้แตงโมนั่นเหรอ
เออเฮ้ยกลิ่นแตงโมชัดมากป้า
โหดมากเลยเด็ดขาดเลยเหรออืม
อร่อยอร่อย
อร่อย
โอเคผ่าน
มิน่าถึงส่งให้เรารีวิวอร่อยจริงตบมือให้
ปัดผงออกต่อไป octopus gummy ยี่ห้อพิบ
เซเว่นมีขยันทำเยลลี่มาเยอะจัง
<laughs> หน้าตาเขาตลกอะขอโทษ
รูปอะไรอะ
ปลาหมึกแล้วเหมือนเป็นหมึกข้างในหมึกอะเป็นหมึกของหมึกอะป้า
อ๋อมีน้ำหมึกอยู่ด้วยเหรอ
ฮะทำไมอันอื่นไม่เห็นมีเลยอะ
เป็นสีแดงไง
อันอื่นไม่มีนะ
มีสีแดง
ผมไม่ชอบอะ
อืม
ไม่ผ่านไม่ผ่าน
อืมรสแบบแปลก
มันเหมือนแบบน้ำมะนาวผสมสารเคมีอะ
ๆอืม
ไม่เห็นกลิ่นโค้กตรงไหนเลย
ไม่ผ่าน
ไม่ผ่านเลย ต่อไป ตอรี่แบร์น่าจะผ่านแล้วเนาะ
อืม
ผ่าน ก็เลยแบบปกติอร่อยมาก
อืม
มาแต่ไม่ไหวแล้วอ่ะต่อไป โชลี่อีกแล้วทารันทูล่าแมงมุมอ๋อหนูจำได้แล้วว่าที่ซื้อหนูบอกมันคือมด
อืม
จริงๆแล้วมันคือแมงมุมนะคะ น่ากลัวมาก
เนื้อเป็นโทนี่แต่ไม่กลิ่นมันจืดจังอะ
มัน <laughs> ป้า
จืดไหม
หลังๆเราบอกอยู่ทุกอันเลยนะ
เดี๋ยวนะ
แต่มันติดจริงๆนะรสมันอ่อนมาก
อืมมันไม่มีรสอ่ะหรือกินสีส้ม
หนูไม่ชอบสีส้ม
อืมสีส้มได้รสขึ้นมาหน่อยแต่ก็
เนี่ยรสส้มหนูไม่ชอบอะมันลิปมันเลยถือว่าไม่ผ่านแล้วกันนะคะขอโทษ
อืม
ต่อไป Haribo Veggie Mix มันเป็นเยลลี่สำหรับคนกินผักหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่หรอก เป็นเยลลี่แบบเนื้อไม่หนึบ
เนื้อขาด
รสชาติมันแปลกๆมันไม่ค่อยเหมือนเยลลี่อ่ะอู้หวานแบบโอ้ย
หนูว่ามันไม่อร่อยอ่ะ มันหวานแบบแสบไส้มากเลยไม่มีความเปรี้ยวผสมอยู่เลยอ่ะ
อืม
ต่อไปอันนี้นี่คือของไทยเหรอคะ
อะไร
Dragon Sea Oh my god นึกว่ามันจะมีถาดอะไรมาสักหน่อย
อ๋อที่เป็นลักษณะไอ้แผ่นๆแบบนี้มีเยอะเนาะ
ก็ กินไปกินมาแล้วไปปลายมันเหมือนองุ่นปลอมอ่ะ
อืมมันเกือบดีแล้วเนาะ
ไม่ผ่านไม่ผ่าน เกือบดีต่อไป Juicy ยี่ห้อนี้อีกแล้วอ่ะเจลฟี่อ่ะเขาเขียนว่าเยลลี่เนื้อนุ่มรสชาติเข้มเต็มรสผลไม้ชุ่มฉ่ำด้วยส่วนผสมของน้ำผลไม้
เทียบ
10% รู้องุ่นยาวมาก <laughs> มาทั้งพวงอ่ะ
อืมเนื้อหนึบ
แต่รสชาติมันไม่มัน
สำหรับป้าโอเคนะอันหลังๆหนูไม่ให้ผ่านเลยจิ๋ว
ผ่าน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 เดี๋ยวคนว่า
ป้าว่าโอเค
จริงเหรอ
มันก็มาตรฐานนะองุ่นธรรมดา
โอเคโอเค ได้แล้ว
สุดท้ายเหรอ
ได้แล้ว ยูปี้โยเกิร์ต gummy
โหแต่เนี้ยดูว่าไม่น่าจะอร่อยอ่ะจริงๆนะ
อ้าว
โยเกิร์ตไงอ่ะ อืม มีกลิ่นโยเกิร์ตมาเลยไม่เข้าอ่ะเนาะ
โยเกิร์ตไม่เหมาะกับทำเป็นเยลลี่
อืม
ไม่ผ่านไม่ผ่าน เย้ขอโทษนะหมดแล้วนะคะเย้ อุ้ยอันนี้แย่
มา สรุปผ่านกับไม่ผ่านเนี่ยเยอะกันคะ
หนูว่า <laughs> ไปไปมามาเหมือน
ก็พอๆกันนะ
ดูจากมุมเนี้ยเหมือนไม่ผ่านเยอะกว่า
เนาะ
นั่นหนูว่าผ่านก็เยอะนะเพราะผ่านมันเป็นชิ้นเล็กๆๆ
แล้วที่ผ่านอันดับหนึ่งคืออะไรคะ
ๆ
อันดับหนึ่งในดวงใจเลยอันนี้อ่ะมันยากไป
ขอลุก
top three อ่ะ top three เออ อันนี้ อ่านเลยค่ะ top three เป็นอะไรบ้างคะอันแรกคือ
อันนี้คือ Trolli Red Fruit Mini Ring แล้วก็อันนี้คือ Chupa Chups Tooth Mini แล้วก็อันนี้มันเป็นภาษาอะไรก็ไม่รู้ค่ะ
อ๋อเป็นของแบบเกาหลีเหรอ
ไม่เกาหลีก็ญี่ปุ่นจีนอะไรสักอย่างทะเล
แต่อร่อยเฉยนะอันนี้
ถามอันนี้อร่อยอร่อยอร่อยมา
อ่ะเรียบร้อย จบแล้วการรีวิวเยลลี่ทั้งหมด
เลิกกันไปก่อนนะคะ ใครจะแบบเห็นอันไหนน่าสนใจก็สามารถไปซื้อตามได้นะคะแต่อย่าซื้อเยอะเท่าเรากระจายเอา
ใครใครอยากได้คอนเทนต์ไหนก็คอมเมนต์มาได้อย่างเช่นลองทาลิปทุกแท่งใน 7-Eleven อะไรเงี้ยไหม
โอ้แล้วปากเราต้องยังไงอะบ๊ายบาย